สรุปว่ากลยุทธ์แรกก็คือหาช่าง
หาช่างมาอีกหนึ่งคน
ใช่ครับ
หนึ่งคนกลยุทธ์ที่สองคือ
คือการหาฐาน database ที่ผมบอกว่าเพิ่ม database ลูกค้าเพื่อที่จะดึงคนเข้ามา ผมว่าปัจจุบันที่ สี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเเรามีการลงทางสื่อโฆษณาใน magazine เนี่ยคิดว่า ยี่สิบ ฉบับได้ ที่ทำให้คนรู้จักแล้วก็มีคนเดินเข้ามาหรือโทรศัพท์เข้ามาจากตรงนั้นว่าเขาอยากมาทำผม หรือเขาอยากเขาลองมาใช้ที่ร้าน ซึ่งตรงนั้นเนี่ย เท่าที่ผมเห็นตัวเลขอาจจะอยู่ประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ที่เริ่มเข้ามาได้
นี่ไงเข้ามาเพราะมาทำผมไง
แต่จริงๆแล้วในนั้นอ่ะ
เราโปรโมททรีทเมนต์ค่ะเราโปรโมททรีทเมนต์เราไม่ได้โปรโมทในส่วนของการตัดผม
ผมว่าตัดผมในร้านตัดผม
แต่ใน magazine ไม่ได้ลงนะครับว่าว่าว่าโจ้เป็นเจ้าของนะครับ
ก็ถึงมาแค่สิบเปอร์เซ็นต์ไง ใช่ไหมแล้วที่ไปบอกเนี่ยไปอยู่ในทวิตเตอร์เนี่ยเนี่ยไปดูในทวิตเตอร์ป้าโจ้ย้ายแล้วนะคะ ป้าโจ้เนี่ยไม่ใช่ป้าโจ้ชลาชนแล้วนะคะ
ผมว่าการเริ่มทำธุรกิจเนี่ยแน่นอนเราต้องการแม่เหล็กมาดึงก่อนถ้าไม่มีแม่เหล็กมันคงเริ่มธุรกิจไม่ได้ผมว่าเรามีแม่เหล็กเสร็จแล้วเราจะทำยังไงที่จะต่อยอดแล้วก็ดูแลตรงเนี้ยที่ทำให้มันเติบโตขึ้นถ้าไม่มีแม่เหล็กวันนี้เป็นอันโนนแล้วผมเปิดร้านทำผมซึ่งไม่มีแม่เหล็กเลยผมว่ามันคงลำบากในการทำธุรกิจ
ถามลูกน้องผมนะที่ไปตัดร้านคุณนะนะฮะเขาบอกเลย เขาเขาจะมีแฟนสวยไงเขาบอกไปตัดที่ไหนดีขึ้นโจ้ชลาชนเพียบเลยนะจริงๆคือแม่เหล็กคือคุณ
ใช่ครับเพราะพี่โจ้คือแม่เหล็กสำคัญของร้าน The Gallery ที่สามารถเรียกและดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาทำผมที่ร้านได้นั่นเอง
ให้คุณไปโฆษณานะฮะแกลเลอรี่เข้ามาสุดยอดนะฮะแต่ wording หรือคำพูดที่พูดกับลูกค้าเนี่ย สำคัญนะ
และหลักคือสิ่งที่โจโจ
คือคุณโจ้พูดได้ว่าหน้าเธอใหญ่หน้าจะแป้นหน้ากะละมังอะไรเงี้ยนะอันนี้พูดได้ว่าเป็นโจ้
ค่ะ
แต่คนอื่นพูดไม่ได้นะ
พูดไม่ได้เพราะจะโกรธ
แล้วก็จะต้องไปบอกเขาด้วยว่าห้ามพูดแบบพี่นะ
บอกค่ะบอกบอกว่าคนเราอ่ะมันไม่สามารถ
คุณโจ้เนี่ยปากจัด เป็นคนปากจัด
เป็นคนพูดตรงดีกว่าไหมอาจารย์ไม่ได้ปากจัด
แต่ผมก็จัด
แต่หาว่าคนมามาบอกว่ามาชอบเพราะมาอย่างเงี้ยบอกพี่ขำพี่ตลกบอกบ้าเหรอฉันไม่ได้เล่นตลกจะไม่อยู่ คือเขาบอกว่าทำไมพี่เป็นคนอย่างนี้อ่ะทำไมพี่ตลกอย่างนี้
ตลกเลย
ไม่รู้อาจารย์ไม่ตลกแต่คนอื่นเขาตลกอะเขาชอบแต่ไม่รู้อะทำไมพี่เป็นคนอย่างนี้ทำไมพี่ชอบกัดชอบจิกบอกฉันไม่รู้แต่ แต่หนูชอบไม่รู้เขาบอกเขาไม่เคยเจอช่าง ที่เป็นผู้จาอย่างนี้หนูก็ไม่รู้นะนั่นคือความเป็นตัวตนของหนูมากกว่าที่รู้สึกว่าเขาสัมผัสได้ว่าหนูมันโอเพนที่จะ รับทุกคนหนูไม่รู้ว่าตรงนี้หนูก็มันสัมผัสไม่ได้อาจารย์ต้องมาลองไปลองดูแหละ
มันเป็นตัวตนของโจ้
จะต้องมา
ด่าผมเช็ดเลยสิที่ร้าน
ไม่ได้
แหมวันนั้นแล้วก็เนะ
ไปที
ชับชับชับเลยหรือเปล่า
ก็ระบายตอนนี้
ดีไซน์
ให้ให้เต็มที่
ยิ่งจัดยิ่งอารมณ์ดี
กลยุทธ์ต่อต่อไปยังไงอีกนะ
อีกห้าแสนที่เราจะทำคือเรื่อง treatment ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเพิ่งเริ่ม launch ตัวที่เป็น
เป็น Farouk Royal Treatment
Treatment แล้วก็ตัว Brazilian Blowout แล้วก็คิดว่าอีกปลายปีนี้เนี่ยคุณต่ายกำลังมองอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นน้ำแร่นะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือจะเป็นเจ้าเดียวเหมือนกันที่เราจะใช้น้ำแร่เนี่ยเข้ามาทำทรีทเมนต์ให้กับเส้นผมของเราอะค่ะ
และทีนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าในจำนวนลูกค้า สี่ร้อย คนเนี่ยตอนนี้น่ะเราจับ สมัครเป็น member เรียบร้อยแล้วนะครับ member อยู่ตอนนี้อยู่ประมาณ สามร้อย ท่านจาก สี่ร้อย ที่เราเคยมีอยู่
ก็เนี่ยผมไม่ตัดแต่คุณโจ้เนี่ย คุณมีรอพันหนึ่งเนี่ย คนรอพันหนึ่งเนี่ยผมจะได้ตัดเมื่อไหร่
แล้วเรายังไม่สามารถจะไปหาช่างที่เหมือนกับคุณโจ้ได้ไงถึงมีจะเป็นเบอร์
ผมว่าแต่ละแต่ละคนมันต้องมีบุคลิกกันเอง ผมว่า
ใช่ใช่
พี่โจ้ที่สองมันก็คงไม่ใช่ ผมว่าเป็นช่างตัดผมคนที่สองดีกว่า เพราะว่าจะไปหาคนยกตัวอย่างนะคือ เป็นคนลักษณะพูดจาลักษณะแบบนี้หรือผมว่ามันก็เป็นบุคลิกของเขา แต่ผมว่าการที่จะมองหาคนที่จะเป็นช่างตัดผมอีกแบบหนึ่งที่มีความสามารถผมว่าเราก็ต้องไปค้นหา
คุณไม่มีกลยุทธ์ในการสร้างแบรนด์ที่สองที่สามไง
ใช่ แล้วเหมียวคิดว่าสิ่งที่เรามองเหมือนกันทั้งสามคนก็คือคุณโจ้เนี่ยแหละ คือจุดคือคอคือคนหลัก
คือจุดขายเสร็จแล้วก็ไป cross sell ต่อพี่
แล้วใช่ไง
คือจุดตอนนี้
คือมองคนละแบบ เพราะทางนี้มองทรีทเมนต์เป็นหลักครึ่งครึ่งแต่เราเนี่ยมองคุณโจ้เป็นหลัก และของพวกนี้คือ cross sell
ก็เพราะพี่โจ้
คุณมองของผมมองคน
โอ้กรรมการเป็นห่วงครับเพราะจุดขายหลักของ The Gallery ก็คือตัวพี่โจก็ควรที่จะขายพี่โจมากกว่านะครับ มาดูสรุปกลยุทธ์ของ The Gallery Luxury Green Salon Concept กันครับ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า The Gallery จะสามารถตีแตกได้สำเร็จหรือไม่
SME ตีแตกนะครับในช่วงเวลาที่สำคัญนะฮะ The Gallery แตกไม่แตกมีผลไหมครับคุณโจ
จะว่าแตกไม่แตกไม่เป็นไร พอวันนี้มาถึงจุดนี้แล้วโจมีความรู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจ จากตัวเองเป็นเด็กต่างจังหวัดคนนึงมีความฝันว่า
นี่คือใคร ใครครับเนี่ย
คุณแม่ครับ
ถามคุณแม่อย่างหนึ่งได้ไหมฮะ คุณโจ้เนี่ยชื่อโจ้มาแต่เด็กหรือเปล่า
ไม่ใช่
ชื่ออะไร
คุณแม่คุณแม่เอาเอาเอาพูดพูดใส่หน่อย
เขาเป็นคนขี้เหร่ค่ะก็เลยเรียกบูด
โอ้ยบูด
ไม่ใช่มันหน้าบูดแต่เด็กอ่ะมันไม่หน้ามันไม่ยิ้มนะคะหน้ามันเด็ก
ก่อนชื่อบูดเดี๋ยวนี้เป็นโจ้โดยแล้วนะฮะบูดชลาชนเหรอ
เออคุณแม่คุณแม่มีมีมีลูกกี่คนครับ
มีห้าคน
ห้าคนคุณคุณโจ้เป็นคนที่เท่าไหร่คนที่สามลูกลูกห้าคน
ค่ะ
กับคนนี้ต่างกับคนอื่นไหมฮะฮะ
ไม่พี่ชายคนโตเล่นสนุกเกอร์ทีมชาติอยู่ครับ
โอ้คุณอะไรอ่ะชื่ออะไร
แล้ว ชื่อเต่าหลังสวนนะครับ
โอ้เต่าหลังสวนโอ้ไม่ธรรมดาเอาละจากนี้ไปนะครับ อย่างที่บอกท่านผู้ชมนะฮะว่าธุรกิจไม่ใช่เล่นเกม นี่คือเรื่องราวของความจริง การตัดสินไม่ใช่มาเอาอกเอาใจ เราจะเริ่มจากตัวแทนของผู้ที่เราเชื้อเชิญมาอ่ะคุณด้วยเชิญครับ
ก็จริงๆ เท่าที่วันนี้ค่ะ วันนี้ทำให้ก้อยได้รู้จัก The Gallery ส่วนหนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่า The Gallery มีดีค่ะ แต่ว่ายังไม่แตกต่าง เท่าที่ก้อยดูเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ายังมีร้านซาลอนหลาย ๆ ร้านที่ยังเป็นแบบนี้และอาจจะเป็นแบบนี้ได้ในอนาคต ก้อยว่าความแตกต่างและจุดเด่นนี่คืออยู่ตัวที่คุณโจ้เนี่ยเพียว ๆ เลย ซึ่งตรงนี้ก้อยว่ามันอาจจะต้องเป็นเรื่องราวของทางคุณต่ายกับคุณกบ ที่จะต้องผลักดันให้พี่โจ้เจิดจรัสมากกว่านี้ค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ The Gallery ค่ะ
โอ้โห พูดมาก็มีทั้งบวกทั้งลบด้วยนะฮะเอานะครับ แตก หรือไม่แตกครับ
แตกค่ะ
แตกนะครับ นี่ขนาดไม่มีผลนะเนี่ย ยังลุ้นขนาดนี้ เอาละคุณโจ้ สามท่านเราต้องการสองเสียงเท่านั้นเอง เอาเบาๆก่อนดีกว่า ไปเสียงสุภาพสตรีท่าทางจะออกไปทางเชียร์เราอยู่ นะ เอาเสียงแรกของเหมียวก่อนเชิญครับ
เหมียวคิดว่าคุณโจ้เนี่ยคือจุดที่ สร้างความแตกต่างได้นะคะแล้วควรจะเป็นหลักของร้านนี้ เมื่อกี้บอกว่าถ้าบอกว่าเราซื้อใจกันได้สี่คนมั่นใจจริงเนี่ย อย่าละล้าละลังในการโปรโมทชื่อโจ้ออกไป สิ่งที่ลอกเลียนแบบไม่ได้ แข่งไม่ได้คือคุณโจ้คนเดียว แต่เหมียวชอบตรงที่บอกว่าเรื่องเป็น green concept เหมียวคิดว่าการที่ไม่ใช้สารเคมีอ่ะได้ แต่มันไม่ได้เด่นไงคะเพราะตอนนี้คนอื่นก็กำลังจะทำอย่างนี้เหมือนกัน เหมียวคิดว่าตรงนี้ ทีมงานอาจจะต้องไป ลองพิจารณาใหม่นะคะในการวาง concept เรื่องของการวางตำแหน่ง การสร้างความโดดเด่นที่แตกต่างต้องชัด คุณโจ้เนี่ยเป็นคนที่รักอาชีพนี้จากใจเพราะฉะนั้น passion น่ะมันเห็น แต่อย่างอื่นน่ะ มันก็คือของอ่ะ มันไม่มี passion เลยค่ะแล้วเหมียวเชื่อว่าช่าง ตัดผมคนอื่นที่คุณหาได้ก็น่าจะมี passion กับอาชีพนี้นะถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ยมันก็จะทำให้ความแข็งแรงของแบรนด์มันเยอะขึ้น
จบเรียบร้อย แตก หรือไม่แตกครับ
แตกค่ะ
แตกแล้วครับอ๋อนะครับ โอ้ยได้มาแล้วหนึ่งครับ โอ้ยเอานะลุ้นอย่างเต็มที่นะฮะ
คือสำหรับเหมียวมองว่าสิ่งที่เขา present มามันตอบโจทย์แล้วแต่เหมียวไม่คิดว่ามันจะอยู่ได้นานคุณกบคุณต่ายต้องมองให้ขาดว่า จุดขายคือเขา ตัวคุณโจ้เนี่ยขายไปอีกปีหรือสองปีอย่างน้อยจนกระทั่งมันแน่นแล้วค่อยมาเริ่มทำอย่างโปรโมทอย่างอื่น
เข้าสู่บรรยากาศโหดและหินกันเลยนะ อาจารย์ธัญวัฒน์
คะแนนดังต่อไปนี้เนี่ย ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการวิจารณ์ทรงผมของผมนะครับ
มาแค่เปิดมาก็ทำเอาลุ้นกันแล้วครับแตกไม่แตกช่วงหน้ารู้กันครับ
ช่วงคลินิก SME
ไม่เคยที่จะเล่นหุ้นเลยค่ะ แต่ว่ามีคนที่รู้จักเล่นกันเยอะมาก ดิฉันจึงสนใจที่จะลงทุนในหุ้นบ้าง ไม่ทราบว่าดิฉันจะต้องเริ่มต้นอย่างไร และเตรียมตัวอย่างไรดีคะ
หากคุณคิดที่จะลงทุนในหุ้น สิ่งแรกที่ต้องคำนึงถึงก็คือ ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องหุ้นจากสื่อ หรือตัวแทนที่มีความน่าเชื่อถือค่ะ ซึ่งสิ่งที่ต้องคำนึงถึงเบื้องต้นก็คือ หนึ่ง ภาวะเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลก สอง หาอุตสาหกรรมที่อยากลงทุน และ สาม บริษัทที่คุณสนใจอยากจะลงทุนค่ะ ทั้ง สาม สิ่งเบื้องต้นถือเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับนักลงทุนมือใหม่ค่ะ ดังนั้นจึงต้องศึกษาหาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนนะคะ